9 เรื่องควรรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมพุทธสโรแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ 1. เชื่อว่าเป็นหลวงพ่อเฒ่ากลับชาติมาเกิด หลวงพ่อเฒ่าท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสและเป็นผู้ก่อตั้งวัดหนองโพ ท่านเก่งในเรื่องวิชาคาถาอาคม ตลอดจนเป็นพระนักพัฒนา ท่านพัฒนาวัดและชุมชนจนมีความเจริญรุ่งเรือง พอท่านมรณภาพและเวลาผ่านไป ก็ทำให้วัดซบเซาลงบ้าง แต่เมื่อหลวงพ่อเดิมท่านขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโพ ท่านก็ทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่เห็นบุคลิกลักษณะของหลวงพ่อเดิมคล้ายกับหลวงพ่อเฒ่า จึงเชื่อว่าหลวงพ่อเดิมคือหลวงพ่อเฒ่ากลับชาติมาเกิดนั่นเอง 2. สร้างวัตถุมงคลเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมีมากมายหลายรุ่น ในปัจจุบันก็มีมูลค่าสูงมาก ซึ่งเจตนาการสร้างของหลวงพ่อนั้น ก็เพื่อนำปัจจัยมาทำนุบำรุงวัด ถาวรวัตถุทั้งหลายที่ทรุดโทรมลงไปมาก ตลอดจนบูรณะวัดทั้งหลายในละแวกนั้น เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนั่นเอง 3. ที่มาของวิชามีดหมอ วัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของหลวงพ่อเดิมก็คือมีดหมอ ซึ่งในวงการทุกคนจะรู้จักกันว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมคืออันดับหนึ่งของประเทศ ซึ่งวิชาทำมีดหมอหลวงพ่อเดิมท่านเรียนมาจากหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว ซึ่งเป็นวิชามีดหมอที่สุดยอดมากๆ เข้มขลังที่สุด และสิ่งที่น่าสนใจคือหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว ท่านก็เรียนวิชามีดหมอนี้มาจากหลวงพ่อเฒ่า ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองโพ ที่คนเฒ่าคนแก่เชื่อกันว่าเป็นอดีตชาติของหลวงพ่อเดิมนั่นเอง 4. มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย หลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ทั้งขณะที่มีชีวิตอยู่และมรณภาพไปแล้ว ท่านมีพระลูกศิษย์ที่มาขอเรียนวิชามากมาย ที่คนทั่วไปน่าจะรู้จักกันคือ หลวงพ่อกวยชุตินทโร ที่เคยมาเรียนวิชาคาถาอาคม และวิปัสสนากับท่าน จนลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยบอกว่า หลังจากที่หลวงพ่อกวยมาเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวยก็เปลี่ยนไป สงบนิ่ง เงียบขรึม และมีพลังจิต มีวาจาสิทธิ์ที่แก่กล้า อีกท่านหนึ่งก็คือหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม แห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ที่ท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมเช่นกัน 5. ไม่ชอบให้เรียกว่าพระครูหรือพระอาจารย์ หลวงพ่อเดิมท่านได้รับพระราชทานพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์เมื่อท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ชาวบ้านจึงให้เกียรติท่าน และเรียกท่านว่าพระครูเดิมหรือพระอาจารย์เดิม ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่ค่อยชอบให้เรียกอย่างนี้สักเท่าไหร่ ท่านบอกว่าพระครูนิวาสธรรมขันธ์นั้นคือพัดยศอันนั้น ซึ่งท่านไม่ได้ยึดติดหรือยินดีในตำแหน่งหรือชื่อเสียงใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นให้เรียกท่านว่าหลวงพ่อเดิม หรือพระเดิมเหมือนแต่ก่อนเถิด ซึ่งเรื่องราวนี้ทำให้เห็นถึงความไม่ยึดติดไม่หลงในลาภสักการะหรือตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น นับเป็นคุณธรรมที่น่ายกย่องอย่างมาก 6. มีสัตว์เลี้ยงที่ไม่เหมือนใคร วัดอื่นหรือพระรูปอื่นอาจจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้ช่วยงาน แต่หลวงพ่อเดิมท่านแปลกกว่านั้น คือท่านเลี้ยงช้างไว้ใช้งาน ทั้งการก่อสร้างลากซุงพัฒนาวัดและชุมชน ท่านใช้ช้างในการทำงานทั้งสิ้น ซึ่งช้างที่หลวงพ่อเลี้ยงมัน มันก็รักท่านมากๆเช่นกัน เพราะหลวงพ่อเลี้ยงดูมันตั้งแต่มันยังเด็กๆ ถึงขนาดที่ว่าช่วงที่หลวงพ่อท่านกำลังจะมรณภาพ มันก็ยังแสดงอาการเหงาหงอยเศร้าสร้อยไม่เป็นอันจะอยู่ ซึ่งนั่นก็คงเป็นเพราะช้างมันคงจะรับรู้ถึงความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้เลี้ยงดูมันเหมือนเป็นลูกแท้ๆ เมื่อจะเสียผู้มีพระคุณไป มันจึงแสดงอาการเหล่านี้ออกมานั่นเอง 7. จิตตานุภาพของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมท่านสำเร็จวิชาอาคมมาแล้วแทบจะหมดสิ้น จนท่านสามารถคิดค้นวิชาอาคมใหม่ๆออกมาได้ ยิ่งไปกว่านั้นวิชาอาคมเหล่านั้นท่านบรรลุจนถึงขั้นที่ว่าไม่ต้องบริกรรมคาถาใดๆ เพียงแค่จิตสั่งก็เป็นไปตามนั้นแล้วทันที ท่านเคยบอกว่าคาถานั้นเป็นเพียงสะพานข้ามฟากไปเท่านั้นสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าท่านได้บรรลุในวิชาคาถาอาคมทั้งหลายทั้งสิ้น จนเห็นจริงถึงสภาวะจิตที่มีอานุภาพที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์อันพิสดารได้แล้วนั่นเอง 8. วิชาเสกทอง หลวงพ่อเดิมท่านสำเร็จหนึ่งในวิชาโบราณที่หาคนทำได้น้อยนัก นั่นคือวิชาเล่นแร่แปรธาตุแปลงตะกั่วให้กลายเป็นทองคำได้ แรกๆ ชาวบ้านที่ได้รับทองที่ผ่านวิชาของหลวงพ่อนั้นก็นำไปทำเครื่องประดับหรือไปทำเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ แต่หลังๆเข้าคนเริ่มจะเกิดความโลภอยากเอาทองคำที่เสกนั้นไปขายไปค้ากำไร ซึ่งหลวงพ่อเห็นว่าวิชานี้ทำให้คนเกิดกิเลสไม่ยอมทำมาหากิน ท่านจึงนำเครื่องมือรวมทั้งตำราทั้งหลายไปทำลายทิ้งทั้งหมด เพื่อให้วิชานี้มันสูญหายไปพร้อมกับท่าน อย่างหลวงพ่อกวยที่เคยปรารถนาจะไปเรียนวิชานี้ หลวงพ่อเดิมท่านก็ยังไม่สอนให้ เพราะท่านเห็นแล้วว่าวิชานี้ทำให้มนุษย์เกิดความโลภขึ้นจริงๆ 9. เสกน้ำให้เต็มสระคืนก่อนที่หลวงพ่อเดิมท่านจะมรณภาพ ด้วยความเมตตาที่เป็นห่วงชาวบ้าน จึงถามลูกศิษย์ใกล้ชิดว่าน้ำในสระที่ให้ขุดไว้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์กับชุมชนนั้น คงเหลือพอใช้หรือเปล่า ลูกศิษย์จึงตอบว่าปีนี้แล้ง ฝนไม่ตก น้ำจึงน้อยมาก น่าจะไม่พอใช้ หลวงพ่อเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงพนมมืออธิษฐาน จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด เกิดฝนตกหาใหญ่ตกลงมาอย่างยาวนานหลายชั่วโมง จนน้ำในสระเต็มเปี่ยม ลูกศิษย์จึงบอกกับหลวงพ่อว่าน้ำในสระเต็มแล้ว เมื่อหลวงพ่อทราบแล้ว ทันใดนั้นฝนหาใหญ่ก็หยุดตกราวกับปิดก๊อกน้ำ และหลังจากนั้นหลวงพ่อเดิมท่านก็มรณภาพอย่างสงบท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของลูกศิษย์ สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความเมตตาอันไม่มีประมาณของหลวงพ่อเดิม ที่ท่านยังคงห่วงใยลูกศิษย์ยันวินาทีสุดท้ายของชีวิต และนี่ก็คือ 9 เรื่องราวควรรู้เกี่ยวกับหลวงพ่อเดิมพุทธสโรแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ใครชอบก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะสนับสนุนเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าใน TikTok Shop ก็ได้เช่นกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม อนุโมทนาสาธุ
พุทธชลปริ